นี่นะคะ ข้างหลังเราก็จะเป็นวัดบางพระหลวงใช่ไหมคะเปิ้ล
ใช่ค่ะ
น้ำท่วมมากี่วันแล้วคะ
ประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วค่ะ ถ้าเกิดตั้งแต่น้ำขึ้นเลยนะ
เดือนหนึ่งแล้ว โห อันนี้น้ำมันมาจากจากโซนไหน
แม่น้ำยม
แม่น้ำยม ตรงนี้เมื่อก่อนที่น้ำท่วมก็คือเป็นบ้านแล้วก็เป็นนาใช่ไหมเปิ้ล
ใช่ บริเวณนี้จะเป็นลำคลองแล้วเนี่ยที่เราข้ามกันอยู่
ก็ อ๋อ
มีเกาะมีเกาะซ้ายนะระวัง
บนนู้นกันแล้วเนี่ย
อ๋อ อันนี้คือมิดชั้นล่าง
ใช่มิดแล้ว
แล้วก็ย้ายมาอยู่ด้วยกัน บางบ้านก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันใช่ไหม
ใช่หนูย้ายไปใช่ ข้าวสามกล้องจ้า
ค่ะ ข้าวสามกล่องค่ะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ น้ำท่วมมานานเท่าไหร่แล้วคะ
น้ำท่วมนานเท่าไหร่
น้ำท่วมมานานเท่าไหร่แล้วคะ
น้ำน้ำท่วมนานนานหรือยัง
น้ำท่วมนานนานเป็นเดือนแล้ว โอเค
สามชุดสามชุด
ค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆก็มามีเด็กน้อยด้วยนะคะ
เอาไป
ค่ะบ๊ายบาย
อยู่กันเก้าคนจ้ะรวมเด็กด้วย คนแก่ด้วย
อ่า ตอนนี้เราจะเข้าท่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่านสายไฟแล้วก็ข้างหลังนี้จะเป็นวัดบางพระหลวงใช่ไหมเปิ้ล
ใช่ข้างหน้า
ข้างหน้า อันนี้สายไฟก็จะอยู่บนเราแล้วนะคะ นี่ นี่คือสายไฟนะคะ ทุกคน
ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่บ้านหมู่สองครับ เออวัน ประชาชนของผมครับ ประมาณหนึ่งหนึ่งร้อยครัวเรือนนะครับ ที่เดือดร้อน เดือดร้อนมาประมาณ ประมาณหนึ่งเดือนเต็มแล้วครับ ตอนนี้นะหน่วยงานอื่นนะครับ ผมก็มีขอมา แต่มีได้ส่วนน้อยมากครับ ผมจึงขอประสานงานกับน้องไป ขอให้มาช่วยเหลือ ชาวบ้านหมู่สองผมครับ เพราะมีความเดือดร้อนมาก ชั้นหนึ่งครับ ชั้นสองครับ เหลือประมาณ สามสิบเซนนะครับ สี่สิบเซนห้าสิบเซน เพราะเดือดร้อนมากครับ ผมขอ หน่วยงานจากน้องไปสมาคม ขอขอบใจนะครับ ขอบคุณครับ
สมาพันธ์ เอส เอ็มอีไทยค่ะ
สมาพันธ์เอฟเอ็ม อี นะครับ ไทยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็หน่วยกู้ภัยนะครับ ที่มาช่วยเหลือ อันนี้นะครับ ผมเป็นตัวแทนของ เอ่อหมู่สองนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สองขอ ขอบขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ผมอยากให้มาช่วยเหลือ ในหมู่บ้านของผมอีกนะครับ ผมขอขอบคุณไว้ณที่นี้เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ